ก็สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ก็ สื่อสาร ขยายกลุ่มคน ขึ้นไปหน่อยนะครับคนภาค กลางภาคเหนือภาคอีสานก็ คนภาคเหนือภาคกลางภาคอีสานก็อาจจะได้เข้าใจง่ายขึ้นนะครับ วันนี้ก็ตั้งหัวข้อไอเดีย เกษตรแบบโบราณชนะเงินเฟ้อตลอดไปนะครับ มันก็คือไอเดียแต่ยังไม่ได้ <coughs> แต่ก็ยังไม่ได้ ปฏิบัติแบบเป็นโครงการใหญ่นะครับ แต่ก็ได้ทดลองเป็นแบบแปลงเล็กๆแล้วก็ มองเห็นทิศทางเรื่องการค้าการขาย และที่สำคัญก็ใช้ภูมิปัญญาแบบโบราณนี่แหละ เพื่อให้ เราทำเกษตรแล้ว มี กำไรที่หนาขึ้น ใช้ทุนในการลงทุนน้อย ก็ตัดสิ่งที่ไม่จำเป็นต้องใช้ ออกไป แล้วก็ มันก็จะมี โอกาสได้กำไรสูงด้วยต้นทุนน้อย จุดสำคัญที่ตัดสิ่งที่ไม่ใช้ออกไปก็คือยกตัวอย่าง เป็นฮอร์โมนบางประเภท แล้วก็ ยาปราบศัตรูพืชยาปราบศัตรูพืช ก็สามารถไม่ต้องใช้ก็ได้ แต่ในการที่เราจะเตรียมดินเตรียมแปลงก็ใช้เครื่องจักรที่ทันสมัยได้เพื่อความรวดเร็ว และก็ ต้องการใช้ความรวดเร็วในช่วงฤดูกาลมันก็จะ ให้เราทำเกษตรได้เป็นไปตามแผนตามระยะเวลาที่ธรรมชาติกำหนดมานะครับ ก็ยกตัวอย่าง พืชผักที่ ไม่ต้องใช้ฮอร์โมนแล้วก็ไม่ต้องใช้ยาปราบศัตรูพืช ก็ต้องปลูก ให้ตรงช่วงเวลาตามฤดูกาลนะครับ แล้วก็เราก็ไม่ต้องใช้แล้วก็มันมีเหตุผลที่เราไม่ต้องใช้ ก็อธิบายนะครับยกตัวอย่างปลูกช่วงฤดูกาลที่ไม่มีแมลงมาทำลายพืชผักของเรา เราก็ไม่จำเป็นต้องใช้ แต่ เพื่อนๆก็ต้องมีความเข้าใจ ทั้งระบบนะครับ ว่าปลูกพืชชนิดไหน ช่วงฤดูไหน มีเวลา แค่ไหน ก็ผมเองก็ได้พูด <coughs> ผมเองก็ได้พูด ไว้หลายๆคลิปแล้วนะครับ ว่าพืชชนิดไหนปลูกเวลาไหน ไม่ต้องใช้ยาปราบศัตรูพืช เพราะในช่วงนั้นมันไม่มี และผมเองที่ได้มาพูดเรื่องนี้ บ่อยๆก็เพราะว่าเป็นห่วงเพื่อนๆนะครับ เป็นห่วงว่าเพื่อนๆมีความเข้าใจผิด โดย ไปใช้ สิ่งที่ใช้โดยที่ไม่จำเป็น โดย ก็สิ้นเปลืองต้นทุน และอาจจะทำให้เป็นสารพิษตกค้าง ปลูกกินในครัวเรือนก็ ไม่กล้ากิน แล้วก็ปลูกขายอย่างเดียวพอปลูกขายอย่างเดียว ก็มันก็เสียจรรยาบรรณโดยที่รู้เท่าไม่ถึงการนะครับ วันนี้ก็ไม่ได้ติดไมค์นะครับต้องขออภัยด้วยเมื่อกี้ไลฟ์แล้วก็ไลฟ์เลยนะครับซื้อไมค์มาแล้วก็แต่เสียงก็คงจะ เป็นแบบธรรมชาตินะครับไม่ได้ตัดเสียงรบกวน ก็เริ่มต้นยังไงนะครับเริ่มต้นยังไง ไอเดีย พืชผักแบบโบราณชนะเงินเฟ้อก็เริ่มต้นด้วยการเพื่อนๆต้องมีความรู้เรื่อง มันมีพืชผักหลายชนิดแต่ละปีเราสามารถปลูกพืชได้ทั้งปีนะครับ สามารถปลูกพืชได้ทั้งปี แต่ที่สำคัญก็ระบบน้ำปรับแต่ง จัดวางระบบน้ำจัดหาเตรียมพร้อม ตามที่สภาพ พื้นที่ของเพื่อนๆนะครับ แต่จุดนี้มันเดี๋ยวค่อยพูดถึงก็ได้นะครับแต่ที่สำคัญให้เพื่อนๆได้รู้ว่า ปลูกพืชผักตามฤดูกาล โดย ไม่ใช้ยาปรับศัตรูพืชหรือฮอร์โมนต่างๆที่สิ้นเปลืองโดยใช้เอดนะครับ ก็มันเริ่มต้นผมก็ขอยกตัวอย่างนะครับขอยกตัวอย่าง สักหนึ่งตัวอย่างนะครับ มันก็มีพืชมากมายหลายชนิดนะครับประเภทผักกินใบประเภทผักกาดต่างๆหรือ ประเภท ผักกินอัวผักกินอัวก็คือเช่นเปลือกมัน นึกออกสองอย่างตอนนี้แล้วก็ ประเภทถั่วฝักยาวพวกนี้มันก็หลากหลายพืชพันธุ์นะครับแต่ก็ขอยกตัวอย่างเรื่อง เปลือกหอมนะครับเปลือกหอม เรื่องถั่วฝักยาวเรื่องพริกผมก็ได้พูดไปบ้างแล้วนะครับเรื่องผักกินใบผักกาดต่างๆก็ได้พูดไว้ในคลิปบ้างแล้วนะครับ ข้อ วันนี้ยกตัวอย่างตั้งแต่ เรื่องเปลือกนะครับตั้งแต่ลำดับการเริ่มต้น <coughs> เรื่องการขยายพันธุ์ เปลือกหอมมันเป็นพืชที่ ขยายพันธุ์ได้เอง เราขยายพันธุ์ได้เองเราไม่ต้องซื้อต้นพันธุ์ ผมก็เล่าลำดับไปตาม มันจะเกิดปัญหา เยอะมากเหมือนกัน แต่ เดี๋ยว ลำดับไปตั้งแต่ ให้มันเป็นไปตามธรรมชาติดีกว่านะครับเดี๋ยวผมไม่ได้เรียบเรียงเนื้อหาแต่ผมจะพูดไปแล้วก็ค่อยวนไปวนมาเรื่องปัญหาอะไรต่างๆเราขยายพันธุ์เองได้นะครับเปลือกหอมโดยที่เราไม่ต้องซื้อสามารถเก็บข้ามปีเก็บไว้หลายปีก็ได้เรื่องขยายพันธุ์ แต่ไม่ลงรายละเอียดตรงนี้นะครับแต่มันมีช่วงเวลาที่ปลูกอยู่นะครับ เปลือกหอม เดี๋ยว สมองมันรันเข้ามาคือมัน องค์ความรู้ที่ ประสบการณ์ที่ผมพบมามันยังไงอ่ะคือมันระดมเข้ามาในสมองแล้วจะให้ผมสื่อสารให้เพื่อนๆฟัง แต่ ผมลำดับ ประสบการณ์ของผมยังไม่ค่อยจะถูกนะครับแต่ค่อยเป็นค่อยไปนะครับเพื่อนๆถ้ามีเวลาก็ฟังหน่อยนะครับเพื่อเป็นประโยชน์แล้วก็ อนาคตอาจจะเป็นอาชีพเสริมอาชีพหลักได้นะครับ ผมขาตั้งกล้องก็ไม่ได้มาด้วยไม่เป็นไรถือไปก่อน เมื่อเราขยายพันธุ์แล้วเราก็ปลูกนะครับ เราต้องปลูกในช่วงฤดูกาล เมื่อฝนลงมา ประมาณมิถุนาพฤษภามีฝนลงมาเราก็เตรียมแปลงในช่วงฤดูแล้งเราก็ปลูก อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับปลูกกินเองหรือค้าขายเล็กน้อยหรือค้าขายขนาดใหญ่ ก็ให้เพื่อน มีความรู้ตรงนี้แล้วก็ประเมินกันอีกทีว่าเพื่อนจะทำแบบไหนนะครับเมื่อเราปลูกแล้วก็ถ้าเราปลูกในช่วง พฤษภามิถุนาปลายพฤษภามิถุนากรกฎา สิงหา ก็ประมาณนี้ปลูกช่วงนี้นะครับ เพราะเปลือกหอมมัน4 เดือนมันก็เก็บผลผลิตได้5 เดือนก็เก็บได้6 เดือนก็เก็บได้นะครับ ถ้าเราปลูกมิถุนาก็มันมาถึง <coughs> พฤศจิกา เราต้องเก็บผลผลิตให้หมดนะครับ มันสำคัญอยู่ที่ว่า เราเก็บผลผลิตได้ทั้งหมดมันจะไม่มีปัญหาเลยนะครับโรคแมลงต่างๆ มันก็ไม่มีให้เรา พืชผลของเราเสียหายมันไม่มีนะครับ เหตุผลต้องปลูกฤดูกาลนี้ก็เพราะว่าถ้าเราปลูกช้าฝ่านี้นะครับเรามาปลูกช่วงเดือนสิงหา ฝนก็ตกชุกชุมปลูกเดือนสิงหา หรือกันยา หรือตุลา <coughs> ถ้าเราปลูก3เดือนนี้โดยประมาณ มันก็จะมาเจอกับอากาศที่เย็นมันจะมีลมหนาวมา ช่วงพฤศจิกายนมันจะมีลมหนาวอยู่ประมาณ ประมาณ1เดือน1เดือนเศษๆมันจะมีอากาศหนาวหนาวทุกวัน หนาวทุกวันเลยแล้วก็เปลือกหอมมันไม่ชอบอากาศหนาวนะครับ แล้วก็มันจะติดเชื้อราเชื้อไวรัส แล้วก็จะทำให้ผลผลิตของเราเสียหายแล้วก็ ใบสังเคราะห์แสงได้ไม่ดีเพราะโดนเชื้อรา ผมก็กลัวว่าเพื่อนๆจะเข้าใจผิดไปกันใหญ่นะครับ ถ้าเราปลูกเดือน สิงหากันยาตุลาแบบนี้พอถึงฤดูหนาวนะครับพอถึงฤดูหนาวก็ ผมก็กลัวว่าเพื่อนจะเข้าใจผิดกันไปใหญ่ก็ไปซื้อฮอร์โมน บำรุงมา ไปซื้อยากำจัดเชื้อรายาป้องกันแมลงต่างๆมาฉีดระดมฉีดเพื่อรักษา พืชพันธุ์เปลือกหอม แต่จริงๆแล้วมันก็ไม่ได้ผลนะครับมันก็ไม่ได้ผล 100% แต่มันก็พอไปได้ แต่มันทำให้เกิดผลเสียกับรสชาติของเปลือกนะครับเพราะการสังเคราะห์แสงก็ไม่ดี การดูดซึมธาตุอาหารก็ไม่ดีนะครับแล้วก็เมื่อเราฉีดพวกนี้ก็ไป ทั้งบำรุงและป้องกันและการฆ่าเชื้อ มันจะโยงไปถึง หัวของเปลือกหอมนะครับ จะมีรสชาติที่จืด ไม่นิ่มมันเซียวนะครับมันเซียวแบบเหมือนมันไทยนึ่ง ก็จะเกิดพวกนี้มั่ง แล้วทำให้การขายของเราก็เป็นปัญหา ผมก็ <coughs> เลยเป็นห่วงเพื่อนๆตรงนี้ถ้าเข้ามาแล้ว เริ่มต้นปิด เมื่อเริ่มต้นปิด ถ้าเราเดินหน้าต่อไปตลอด มันก็นับหนึ่ง มันก็เริ่มนับปิดไปตลอดนะครับ ก็ติดกระดุมเม็ดแรกปิด ตั้งแต่เริ่มต้นมันก็ ปิดไปตลอด ก็ต้องถอนตัวนะครับ ถอนตัวออกมาแล้วก็ยอมทิ้งระบบที่เสีย ไม่ต้องเอาเอินที่ดี เอาไปเติม ในกองที่มีที่เสียไม่ต้องเติมไม่ต้อง เรามีเอินอยู่เราก็ต้องไม่เติมไปในกองที่เสีย เพราะมันจะโยงแล้วก็ ทำให้ เสียโอกาสเสียต้นทุน คือต้องกลับมาศึกษาตั้งแต่เริ่มต้นก็คือ ปลูกให้ถูกจังหวะเวลาแล้วก็มันจะไม่มีปัญหา ก็เหมือนที่ผมบอกว่า <coughs> ต้องปลูกเดือนมิถุนา ปลายมิถุนาหรือ ปลายพฤษภาก็ประมาณนี้ กรกฎานี่น่าจะตันด้วยเหมือนกันกรกฎาก็น่าจะตันเพราะว่ากรกฎาแล้วสิงหากันยาตุลา พฤศจิกา4 เดือน กรกฎาต้น กรกฎาต้นเดือนก็เราสามารถเก็บ ผลผลิตหมดก่อนเดือน พฤศจิกายน นะครับอันนี้ก็เป็นข้อมูลสำคัญอันนี้ก็เป็นข้อมูลสำคัญ ก็ด้วยความหวังดีนั่นแหละผมเองก็เจอปัญหาแล้วก็ผมก็มีความใฝ่ฝันว่า จะทำเป็นโครงการใหญ่ขึ้นนิดหน่อยแล้วก็ จะได้ตัวเลข หลักหมื่นนะครับ จะได้ตัวเลขหลักหมื่นโดย มีที่ดินอยู่1 ไร่ แต่ด้วยความไม่รู้ของผมนะครับเมื่อก่อนไม่ได้เข้ามาทดลองค้นคว้าให้มัน รู้จริง <coughs> ก็ด้วยความไม่รู้คือปลูกครั้งแรกทรงฤดูกาลก็ได้ผลดี แต่ปลูกครั้งที่สอง ไม่ทรงฤดูกาล และมันก็เกิดผลเสีย ช่วงนั้นผมก็ มืดมนนะครับมืดมนไม่รู้จะปรึกษาใคร ไม่รู้จะปรึกษาใครแล้วก็ เราก็ มันตั้งข้อสังเกตว่ามันเป็นไปได้ยังไงก็เลยเข้ามาศึกษาระบบ ก็หาข้อมูลทาง YouTube ทาง อินเทอร์เน็ตนี่แหละแล้วก็ รวบรวมประมวลผล ก็คือมันเป็นแบบนั้นจริงๆนะครับเพราะว่าหลักฐานวิทยาศาสตร์รับรอง ก็คือเมื่อ วิทยาศาสตร์รับรองก็คือเมื่อปลูกเผือกถึงฤดูหนาวมันก็เกิดปัญหาจริงๆนั่นก็หมายความว่า วิทยาศาสตร์รับรองแล้วเราก็ได้เห็นได้รู้ ได้เห็นรายละเอียด <coughs> แล้วก็ประมวลผลแล้วก็ เก็บรวบรวม เป็นประสบการณ์แล้วก็นำมาเล่าให้เพื่อนๆฟังนะครับ แล้วก็ ถ้าเผือกหอมเดี๋ยวหลังจากนี้ผมจะพูดเรื่องตลาดนะครับเรื่องตลาดเรื่องการขาย แต่ก็กลับมาเราเริ่มต้นปลูกมันจะเจอปัญหานิดนึง นิดเดียว ก็คือถ้าเราปลูกพฤษภาคม ปลายพฤษภาคมมิถุนายนช่วงนี้เพื่อนๆจะเจอปัญหานิดเดียวแต่จุดนี้เพื่อนๆก็ต้องไม่ต้องกลัว เพราะว่าผมมีประสบการณ์แล้ว เพื่อนๆไม่ต้องกลัวเพราะว่ามันจะเจอปัญหาเพลี้ย ตัวเพลี้ย กับมดที่มากินใบ เพลี้ยจะมาเกาะที่ใบของเปลือกหอมมันจะเกาะเต็มไปหมดเลย คือช่วงนี้ เราก็ไม่ต้องกลัวนะครับแล้วก็ไม่ต้องใช้ยาปราบศัตรูพืช เพราะช่วงเริ่มต้นปลูก อายุเผือกประมาณ1 เดือน มันจะมีเพลี้ยมาลง มากบ้างน้อยบ้างตาม แล้วแต่ละต้นไม่เหมือนกัน และที่สำคัญคือ ถ้าเพื่อนๆไม่รู้ในจุดนี้ก็คือ <coughs> เพื่อนๆจะไปซื้อยา ปราบศัตรูพืชมาฉีดนะครับ ฉีดแล้วมันก็กลับมาใหม่ ฉีดแล้วมันก็กลับมาใหม่อีก โดยสิ้นเปลืองโดยใช้เอดนะครับ ไม่ต้องทำใดๆนะครับจุดนี้เพราะว่าอายุของพวกนี้มันสั้นนะครับมันอยู่ประมาณ15 วัน ถึง20 วันหรือ1 เดือน แล้วมันจะหมดไปเองนะครับมันจะหมดไปเอง แล้วหลังจากนั้น แล้วมันจะหมดไปเองและช่วงที่มันหมดก็ใบเปลือกของเราก็อามอยู่ มันเสียหายไปแล้วก็มันจะเกิดใบใหม่ขึ้นมา จะเกิดใบใหม่ขึ้นมาแล้วก็ไปต่อสังเคราะห์แสงเลี้ยงวัว ให้ใหญ่ขึ้น แล้วก็ แมลงพวกนี้เพลี้ยพวกนี้มันก็หมดแล้วก็ มันจะไปยาวเลยนะครับมันจะสมบูรณ์ไปยาว จนเก็บผลผลิตก่อนพฤศจิกายน ผมคิดว่ามันเป็นข้อมูลสำคัญนะครับแต่กลับกันถ้าเพื่อนๆไปซื้อยาปราบ แมลงมา มันก็อาจจะส่งผลให้ใบพืช สังเคราะห์แสงไม่ดี และก็ลามไปถึง หัวของเผือกมันไม่มีคุณภาพไม่ได้คุณภาพมันจะ หัวมันจะเรียว และการสังเคราะห์แสงไม่ดีและรสชาติมันก็จะไม่ได้ด้วยก็เลย โยงไปถึงการขายแล้วก็จะขายแล้วเป็นปัญหาเรื่องคุณภาพ <coughs> ก็มาเล่าให้เพื่อนๆฟังเป็นประสบการณ์นะครับ แต่สำหรับเพื่อนๆที่เข้ามาใหม่ก็ยังไงก็ ต้องการทำเรื่องนี้เป็นการค้าขายเล็กๆน้อยๆก็ สามารถมาทักมาพูดคุยเพิ่มเติมได้นะครับ บางครั้งผมก็จะเรียบเรียงประสบการณ์แล้วก็จะ เขียนเป็น ข้อความแล้วก็ส่งไปให้ได้นะครับโดยรายละเอียด กระดาษแผ่นเดียว <coughs> กระดาษแผ่นเดียวก็คือจะส่งเป็นลิงก์ทางไลน์ก็ได้นะครับจะส่งเป็นลิงก์ทางไลน์ก็ได้ เพื่อจะได้ เพื่อนๆจะ เป็นอาชีพเสริมได้นะครับเพราะว่าอนาคตเรื่องอ่านก็ แต่ละกลุ่มคนก็ มันจะมีกลุ่มคนที่ได้อ่านเพิ่มแล้วก็กลุ่มคนที่ตกอ่าน ก็เลยคิดว่ามีทุน หลักหมื่น มีทุนหลักแสนก็สามารถมาปรับประยุกต์ใช้กับประเภทนี้ได้นะครับ โดยที่เราใช้ภูมิปัญญาของโบราณนะครับ ของโบราณแล้วก็ ประยุกต์ใช้มาทำมาค้าขายสร้างอาชีพ แล้วก็ได้กินเองใช้เองก็ปลอดภัยนะครับ ก็กลับมาที่เรื่องตลาดนะครับ <coughs> กลับมาที่เรื่องตลาด การขาย ถ้าเราปลูกแปลงเล็กหรือแปลงใหญ่มันก็ตลาดทั่วไปมันก็มีขายตลาดพ่อค้าคนกลาง ขายในเมือง แต่คิดว่าเรื่องชุมชนต้องดูเพื่อนต้องดูพื้นที่ชุมชนของเพื่อนๆนะครับ เรื่องตลาดก็ต้องทำตลาดเองนะครับได้ดีที่สุดต้องทำตลาดเอง ยกตัวอย่างชุมชนหนึ่งหมู่บ้านหนึ่ง เราก็ปลูกให้พอกับการขายระดับหมู่บ้าน หรือใหญ่ขึ้นไปหน่อยก็ปลูกให้พอระดับขายในตำบล หรือต้องการตัวเลขที่สูงมากกว่านั้นก็คือ เราก็ปลูกให้การขายระดับ2-3 ตำบล แต่ต้องทำตลาดเอง ก็ต้อง ขับรถไปขายเอง หรือสร้างระบบให้ดีหน่อยก็ มีเพื่อนบ้านที่ว่างงานอยู่มาก เช้าเย็นเขาก็ไปส่งลูก ตอนเย็นก็ต้องไปรับลูก เพื่อนบ้านที่ใกล้เคียงก็มีอยู่ทุก บ้านผมก็มีบ้านเพื่อนๆก็ต้องมีนะครับแล้วก็จ้างเขาไปขายด้วยระบบที่เราออกแบบ เราก็แบ่งผลกำไรให้เขาไปเขาก็มีอ่าน หรือเราจะขายเองก็ได้ มันไม่ได้เป็นปัญหาแล้วก็หลังจากนั้นก็ เมื่อผู้คนติดตลาดในรสชาติและคุณภาพ เราจะควบคุมตลาดตรงนี้ไปได้ยาวนานหลายปีนะครับ <coughs> ไปได้ยาวนานหลายปีตลอดไป ตลอดกาลนะครับ ก็เพราะว่าเราค้าขาย แบบปลอดภัย แล้ว พื้นที่ของเรา เราก็เป็นคน ควบคุมและควบคุมตลาดได้นะครับก็ด้วยคุณภาพ ที่เราผลิต นี่ก็เป็นไอเดียเล็กๆนะครับเป็นไอเดียเล็กๆที่สามารถดัดแปลงให้ใหญ่ได้นะครับ <coughs> ก็ให้เป็นข้อมูลไว้สำหรับเพื่อนๆได้เจอเพื่อนๆได้เจอแล้วก็ได้คิดวิเคราะห์ เรื่องนี้นะครับก็รวมไปถึง พืชพันธุ์อื่นๆพืชพันธุ์อื่นๆด้วยนะครับที่ผมมีประสบการณ์ ก็จะเล่าให้ฟังกัน ยังไงก็ สามารถมาดูไลฟ์ก่อนๆได้นะครับมาดูไลฟ์ก่อนๆหน้านี้แล้วก็ เข้ามาช่อง YouTube แล้วก็เข้าไปดูวิธีการเพิ่มเติมต่างๆ ผมก็ตามหากลุ่มคนที่ เห็นตรงกันว่าจะทำเรื่องนั้นเรื่องนี้แล้วก็มันเป็นโอกาสของทุกคน ที่จะปรับปรุงดัดแปลง จังหวะของชีวิตของเพื่อนๆนะครับ บางครั้งเพื่อนๆอาจจะอายุรุ่นราว วัยรุ่น10ปีประมาณ10-20ปี30ปี ยังมองไม่เห็นเรื่องนี้ว่ามันสำคัญนะครับแต่ก็เพื่อนๆถึงจังหวะเวลาที่40ปี50ปีก็เพื่อจะเรื่องนี้มันจะเป็นประโยชน์นะครับผมก็จะทำคลิปลงไปเรื่อยๆนะครับ ก็สะสม กลุ่มคนสะสมกลุ่มคนติดตามนะครับ เดี๋ยวไลน์หน้าก็พูดเรื่องถั่วฝักยาวนะครับเรื่องถั่วฝักยาวไลน์หน้า ไลน์นี้ก็ประมาณนี้นะครับ ก็กลับมาจากสวน ก็ เดี๋ยวก็เติมพลังงานสักหน่อยนะครับ ก็โอเคนะครับ คลิปนี้ ประมาณนี้ ปิดไลฟ์นะครับแล้วก็เจอกันใหม่ ผมเองก็ยังนัดช่วงเวลาไม่ได้นะครับยังนัดช่วงเวลาไม่ได้แล้วก็ ว่าจะไลฟ์เวลาไหนแน่นอน เดี๋ยวเอาแบบนี้ไปก่อน ก็ประมาณนี้ครับผมก็ ปิดก่อนนะครับวันนี้